สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Page Talk กับหัวข้อที่ชื่อว่าทักษะการเป็นผู้นำสำหรับทุกคนค่ะ Leadership Skill นะคะ คือทักษะความเป็นผู้นำไม่ได้จำกัดอยู่แค่หัวหน้าหรือผู้บริหารค่ะ แต่ทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาทักษะนี้ได้ ผู้นำที่ดีนะคะ ไม่ได้หมายถึงคนที่มีตำแหน่งสูงสุดเสมอไปค่ะ แต่คือคนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ มีวิสัยทัศน์และพาทีมไปสู่เป้าหมายร่วมกันค่ะทำไมทักษะความเป็นผู้นำถึงสำคัญหรอคะ เพราะอย่างแรกนะคะ คือการเพิ่มโอกาสเติบโตในสายอาชีพค่ะทำให้การทำงานเป็นทีมมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้ตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น และเป็นที่ยอมรับและสร้างอิทธิพลเชิงบวกนั่นเองค่ะ โดยองค์ประกอบที่สำคัญของทักษะความเป็นผู้นำนะคะ 1. ค่ะ วิสัยทัศน์ ผู้นำเนี่ยต้องสามารถมองเห็นภาพใหญ่และกำหนดทิศทางที่ชัดเจนให้กับทีมค่ะ ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่เป็นไปได้และช่วยให้ทีมเข้าใจว่าเรากำลังมุ่งไปทางไหนค่ะ 2. นะคะ คือการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ สื่อสารอย่างชัดเจน ตรงประเด็นและเข้าใจง่าย มีทักษะการฟังที่ดีและสามารถให้ feedback ที่สร้างสรรค์ได้ค่ะ 3. นะคะ คือความสามารถในการแก้ปัญหาค่ะ ผู้นำที่ดีนะคะ ต้องสามารถวิเคราะห์ปัญหาคิดหาทางเลือก และตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลค่ะ 4. นะคะ คือความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ เข้าใจและควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ เห็นอกเห็นใจและเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นค่ะ 5 นะคะ คือการสร้างแรงบันดาลใจและจูงใจทีมค่ะ ผู้นำเนี่ยต้องสามารถกระตุ้นให้ทีมมีแรงจูงใจในการทำงาน ช่วยให้ทีมเนี่ยมีเป้าหมายและความหมายในการทำงานค่ะ 6 นะคะ คือความสามารถในการจัดการเวลาและมอบหมายงานค่ะ จัดลำดับความสำคัญของงานและบริหารเวลาตนเองให้มีประสิทธิภาพ มอบหมายงานให้เหมาะสมกับความสามารถของแต่ละคนค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ คือความสามารถในการปรับตัว โลกธุรกิจนะคะ เปลี่ยนแปลงเร็ว ผู้นำที่ดีเนี่ยต้องเปิดรับการเปลี่ยนแปลง และพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ต้องสามารถรับมือกับปัญหาและสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างวิธีการพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำในตนเองกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ คือฝึกคิดแบบผู้นำค่ะ มองภาพรวมและคิดถึงผลกระทบในระยะยาว ฝึกตัดสินใจในสิ่งเล็กๆ และค่อยๆ พัฒนาทักษะการตัดสินใจของตนเองค่ะ อย่างที่ 2 ค่ะ พัฒนาทักษะการสื่อสาร ฝึกพูดและเขียนให้ชัดเจน กระชับและตรงประเด็น ฝึกการฟังอย่างลึกซึ้งและตอบสนองอย่างเหมาะสมค่ะ 3 นะคะ เรียนรู้จากผู้นำที่ประสบความสำเร็จค่ะ เช่นศึกษาผู้นำที่คุณชื่นชอบ อ่านหนังสือเกี่ยวกับภาวะผู้นำค่ะ 4 นะคะ คือฝึกตัดสินใจและแก้ไขปัญหาโดยใช้เทคนิคต่างๆ ค่ะ ฝึกตัดสินใจในสถานการณ์จริงและเรียนรู้จากข้อผิดพลาดค่ะ 5 นะคะ รับ feedback และพัฒนาตนเอง ขอความคิดเห็นจากเพื่อนร่วมงาน หัวหน้า หรือโค้ชด้านภาวะผู้นำ เปิดรับคำวิจารณ์และปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นค่ะ 6 นะคะ คือการสร้างทีมและกระตุ้นคนรอบข้างค่ะ ช่วยเหลือและให้กำลังใจเพื่อนร่วมงาน เป็นตัวอย่างที่ดีและทำให้คนอื่นอยากเดินตามค่ะ ตัวอย่างสถานการณ์ที่ทำให้เราเห็นภาพนะคะ เมื่อทีมเราเนี่ยหมดกำลังใจและไม่มีแรงจูงใจเนี่ยเราเนี่ยสามารถใช้วิธีในการพูดคุยกับทีม รับฟังปัญหาและให้คำแนะนำพร้อมการสร้างบรรยากาศทำให้การทำงานเนี่ยดีได้ยิ่งขึ้น แบบนี้ก็คือแนวทางการเป็นผู้นำได้แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับหัวข้อนี้เนี่ยแน่นอนว่าทุกคนสามารถเป็นผู้นำได้แม้ไม่มีตำแหน่งบริหาร การพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำนะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยก้าวหน้าในอาชีพ และสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อองค์กร อย่ารอให้มีตำแหน่งก่อนถึงจะเป็นผู้นำนะคะ แต่จงเริ่มพัฒนาตนเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือวันเพจในหัวข้อนี้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดตามในระบบ e-learning ด้วยนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในหัวข้อหน้า สวัสดีและขอบคุณค่ะ